อ่ะกราบสวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนชาว หก เอ็น วี นะครับผมหายไปหลาย week อยู่เหมือนกันนะฮะประมาณสอง week เออประมาณนั้น ก็วันนี้เราจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับ กิจกรรมใหม่ของเกม Summoner War นะฮะ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่สองนะประจำเดือนสิงหาต้นเดือนเลย Mission Event นะผมมาเราจะไปดูกันว่ากิจกรรมใหม่เป็นยังไงกันอ่ะพร้อมไปยังพร้อมก็ไป โอเค ตอนนี้ก็กิจกรรมนะฮะ จริงๆ กิจกรรมจะมีทุก week นะของเกมเนี่ย อันนี้ก็กิจกรรมประมาณ สิบสาม วันนะ วันที่ สิบหก ก็จะหมดแล้วนะครับ ก็ เริ่มจาก ไม่งงเลย อ่ะ ป้ายทอง ป้ายทองคือถ้าเกิดสมมติเราเสร็จ เราเสร็จกิจกรรม ห้า กิจกรรมนะฮะ ก็คือภารกิจ อ่ะ เสร็จภารกิจ ห้า ภารกิจ มันต้องเรียกว่าภารกิจดิ เออ ใช่ เรียกว่าภารกิจนะ หนึ่งป้ายทองเนี่ยใช้ ห้า ป้ายเงิน อ่ะ ก็คือข้างล่างนี่นะแต่ข้างล่างเนี่ยคือตอนนี้ผมทำเสร็จไปประมาณหนึ่งละ ก็เดี๋ยวเหลือแค่ฟาร์มดันธรรมดา up level อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ไม่ยากมากนะ มันก็เริ่มจากเขาเรียกว่าอะไรฟาร์มดันธรรมดา ดันที่เอาไว้ฟาร์มเลเวลนะ ห้าสิบ ครั้ง แล้วตอนนี้มันเพิ่งมีเหมือนให้ยืมเพื่อนได้ ห้าสิบ ครั้งนี่แหละ เออ ก็ว่าง่ายคือใจเพื่อนฟาร์มอะนะ ห้าคน ห้าสิบ ครั้ง เออ ใช่ครบละ ใครรอดก็ไม่มีอะไรนะ ฟาร์ม golem มังกร เอ่อ เยอะอะ เออ ใครรอดนะ เรา เราจะวนเวียนกันอยู่อย่างนั้นทั้งวันทั้งคืนอยู่แล้วนะ ต่อมาคือตีหนอน อ่า อันนี้น่าจะเป็นหนอนสี หนอนสีกับสามหัวนะครับ หนอนสีสามหัว แล้วก็ Dimension นะครับ ก็วันจันทร์นี้ก็จะเป็นวันที่ผมจะฟาร์ม Dimension อืม ใช่ ประมาณนี้ก็ ห้าสิบ ก็ไม่ยากมาก ตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบแปดแหละ แต่นี้ข้างนอกก็กำลังฟาร์มอยู่นะ ต่อมาก็ Enter Arena World World Arena นะครับ Guild Content ก็ตีกิลอะไรก็ว่าไป แต่ว่า สามสิบ นี่คือหมายว่าถ้าคุณตี อาร์ ที เอ สามสิบ ปีก็คือจบแล้ว ไม่มีอะไรต้องทำอีกแล้ว อ่า นะ วันหนึ่งคุณก็ตี Arena ไปก็เท่าไหร่ละ Arena ก็น่าจะสิบห้ามั้ง สิบห้าปีก สมมติไม่รีนะ ตื่นเช้ามาปุ๊บกดเลยสิบ เฮ้ย ไม่ใช่สิบห้า ประมาณ ยี่สิบ นิดๆ อืม Arena นะ อ่ะ แล้วเราจะได้อะไรบ้างในกิจกรรมนี้ ตัวทองเนี่ยน่าจะใช้เวลาประมาณ สิบ วันนะครับ ก็จะ อ่า เสร็จจาก ห้า mission อันข้างบนเนี่ยนะ ห้า แค่ ห้า mission เองนะ ก็ได้ตั๋วทองหนึ่งใบแล้ว แต่มันได้แค่วันละหนึ่งใบนะ แล้วก็จะมีของแถมเนี่ย วันนี้จะเป็น scroll ส้มหนึ่งใบ mana สองแสน อ่า ประมาณนี้ สิบ วัน สุดท้ายเราก็จะได้ ไฮไลท์ก็จะเป็นวันที่แปด เราก็จะได้ เดวิมอนนะครับ แล้วก็ให้หิน หินลีนะ อ่า หินลี อันนี้ก็น่า ทุกคนน่าจะกำลังหา อ่า ยังไม่พอ ยังไม่พอนะครับ ทุกวันเนี่ย คือไอ้กิจกรรมตรงเนี้ย มันให้ทำทุกวันนะฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ทำครั้งเดียวแล้วจบนะ ให้ทำทุกวันนะ นั่นหมายความว่าทำทุกวันเนี่ย พอคุณทำได้ทุกวันเนี่ย คุณจะได้ energy ฟรีสองร้อยนะครับ ซึ่งสองร้อยก็น่าจะ เหมือนหนึ่งถังเต็มนะ อ๋อ เขาจึงช่วยผู้เล่นใหม่ด้วยนะ ถ้าเกิดเลเวลยัง สี่สิบเก้า อยู่ยังไม่เต็ม ห้าสิบ นะ ซึ่ง หลักๆนี่ใครเล่นเล่นเล่นเกมมาแบบว่าเล่นจนทำกิจกรรมได้นี่ก็ห้าสิบกันหมดแล้วล่ะ ส่วนผู้เล่นใหม่เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยไอ้หน้าเนี้ยจะง่ายกว่าเดิมนะประมาณนั้นก็สู้ๆนะครับเพื่อนๆทุกคนอ่าวันนี้วันนี้มันไม่จบแค่ตรงนี้ด้วยนะเพื่อนๆผมจะบอกให้วันนี้มีคอร์สใหม่เข้ามานะครับผม โอ้โหอะไรครับเนี่ย ให้ได้แห้งกันเถอะนะให้ได้แห้งกันเถอะ นะ รีวิวแบบรวดเร็วฉับไวนะ เอาเริ่ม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 จากนี้เลยแล้วกัน เริ่มจาก จินนะเขาเรียกว่าจินตลานี่คือคือยังไงมันก็ไม่ทิ้งหน้ามานะครับผมว่าตอนนี้น่าจะเปลี่ยนกลายเป็นอะไรนะลิซ่าแล้วนะครับน่าจะกลายเป็นลิซ่าแล้ว เออก็ดูก็ดูเท่ดีมาเราเราค่อยๆรีวิวไปแบบรวดเร็วฉับไว เอาท่าน้ำหมดเลยไหม โอ้ ดอกกุหลาบอย่างลั่น นี่เป็นไงตึบตึบตึบแล้วก็ก็ก็สวยก็สวยอยู่ยิงท่าหนึ่ง ปิ้วโอ้ท่าหนึ่งนี่อลังการ ปิ้วอลังการอยู่ใช้ได้ อันนี้ท่าหนึ่งน่าจะเหมือนกัน อ่าท่าหนึ่งเหมือนกันท่าสามเป็นไง เฮ้ยท่าสามสวยว่ะ ท่าสามสวยว่ะ โอ้โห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 เอาเรื่อง อ่ะจินลมจินลมพอจะได้ใช้บ้างโห นาฬิกานี่สุดๆไปเลย อุ้ยท่าสองโหดว่ะท่าสองโหดอีกทีหนึ่งเอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง ไหนไหน ปลุกสิ ก็ท่าหนึ่งถือว่าอลังการนะท่าหนึ่งนี่หนักมากเลย ท่าแสง อ่าท่ามืดท่ามืดเขาใช้ท่านี้บ่อยตุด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 อ่าโอเคบูท่ามืดจบเลย ท่ามืดนี่เหมือนธาตุน้ำนะไม่มีอะไรมากโอเค อันนี้ก็จินตลานะถามผมก็ ใช้ได้งดงามอยู่งดงาม อ่าแล้วก็อันนี้คือ ดูอิดนะฮะอันนี้คือดูอิดอ่าเราไปลองดูลองดู skill กันหน่อย ดูอิดส่วนใหญ่เรามาดูลมมันหน่อยวะอย่าไปอย่าเพิ่งไปดูแสงดูลมกันวะลมเป็นไง อืมเป็นงูด้วยเป็นงู โอ้ยเป็นงูนะไหนตบสิอืมอืมไปเลื้อยไปเลื้อย เอาเรื่อง ไปเลื้อยนะฮะอืมนี่นี่แน่นี่แน่ เออเอาเรื่องเอาเรื่องท่าหนึ่งเป็นไง เฮ้ยท่าหนึ่งเป็นไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอดูท่าหนึ่งแบบเป็นงูหน่อยดิ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ อันนี้อันนี้เป็นธรรมดาตัวตัวไหนอ๋อตัวนี้ธรรมดาอยู่อ่ะเรามาดูท่าหนึ่งที่มันเป็นงูนะตัวเป็นงูเป็นไง โอ้ เอาเรื่องผมว่าโดนอันนี้ผมน่าจะโดนนะอ่ะท่าไฟท่าไฟเรารีวิวท่าธรรมดาก่อน เออคือ อะไรจะขนาดนั้นวะนะนี่แน่นี่แน่นี่แน่ พ่นน้ำอ่ะมันเป็นเหมือนพ่นน้ำเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนพวกตระกูลแบบ โพไซดอนนะอ่ะเรามาดูตัวน้ำตัวน้ำนี่น่าจะน้อยหน่อย เพราะมันยุ่งอยู่กับตัวมันเองถูกปะ มันเป็นสายฮิวเนาะ อ๋อเป็นงูแต่ว่าถ้าเกิดเป็นท่าสองเนี่ย อ่าถ้าท่าสองของดูอิดก็เหมือนกันนะดูอิดลมนะขอย้อนกลับมาลมหน่อยเนี่ยเหมือนกัน ซึม โอ้อลังการไหนแสงแสงเป็นไง แสง อือฉลามยักษ์ว่ะฉลามยักษ์ก็มาว่ะโอ้เอาเรื่องแสงสวยนะแสงสวย ผมว่าแสงเอาเรื่องอยู่อ่ะไหนไหนเป็นไงอืมโอ้โหปะการังว่ะมาเป็นปะการังว่ะเพื่อน ดูดิปะการังโอ้ เอาเรื่องว่ะ นี่เนี่ยคือถ้าเป็นงูมันจะไป ว่ายไปเลื้อยเออถ้าเป็นงูจะว่ายไปเลื้อยนะครับแต่ถ้าเป็นเป็นร่างคนจะเหมือนโจมตีจากระยะไกลอ่ะ Cannon Girl เป็นไง Cannon Girl มีใช้ธาตุอะไรบ้างอ่ะน่าจะธาตุน้ำหรอมั้ง ใช่ป่ะ หรือว่าธาตุลมไหมธาตุลมไหมต้องดูธาตุลมอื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 มเอาเรื่องไหนยิงปืนนี่ ไอ้ยะสวยอยู่นะถือว่าสวยอยู่ไหนไหนธาตุธาตุลมธาตุลม ไหนปืนกลนี่ อืมอืมปืนกล อืมปืนกลนะ เอาแล้วถ้าแล้วถ้าอ๋อมันเป็นท่าสี่เนาะ อ๋อตัวนี้เป็นท่าสี่เฮ้ย ตลกว่ะ อืมดึงดึงเอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอ้ยใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ไฟเป็นไง ไฟไม่น่ามีอะไรมั้ง เราน่ารีวิวน่าน่าได้แค่สองตัวอืมอะไรมันจะอลังการขนาดนั้นวะเนี่ย เฮ้ยธาตุลมผมชอบว่ะผมชอบปืนกลลมว่ะ อ๋อผมชอบปืนกลลมใช้ได้เลยแสงมันไง อืมอืมแสง นี่นะนี่น่าจะเหมือนกัน น่าจะเหมือนกันนะ เหมือนยิงฟองน้ำอ่ะอ๋อก็ยิงเป็นกระสุนออกไปนั่นแหละนะอ่ะมืดมืดมืด อ่ะมืดมีท่าสี่ละ เฮ้ยธาตุลมแจ่มสุดเลยว่ะ <laughs> ผมชอบธาตุลมว่ะเนี่ย ตึงดึงดึงดึง อะไรวะเนี่ย เออโอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้โอ้โห Blade Dancer นี้ผมว่าไม่ค่อยต่างจากอันเก่าเท่าไหร่นะ โอเคผมใช้ธาตุมืดไอ้อันนี้ผมใช้ธาตุมืดนะเป็นหลักลองดูดิ ไอ้ยะ ก็ไม่เท่าไหร่นะผมว่าเหมือนเดิมเดิมอ่ะ ก็ก็เอาง่ายๆคือเซ็กซี่ขึ้นนะ ดูเซ็กซี่ขึ้น ดูเซ็กซี่อ่ะไฟไฟอ่ะเราเราใช้ไฟกันบ่อย นะ รีวิวไม่ทุกตัว รีวิวแต่ใช้งานนะการใช้งานอย่างเดียว โอ้โหไม่ผ่านว่ะไอไออันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ Cowgirl นี่ Cowgirl ใช้แสงบ่อยแหละสุดละ Cowgirl ใช้แสงบ่อยมาลองลองดูดิ ปิ๊บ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 เฮ้ย <laughs> มะนาวด้วย มันมีมะนาวด้วยว่ะเอาเรื่องว่ะ เอ้ยเป็นมีมะนาวด้วย โอเค ส่วนใหญ่คาวเกิร์ลเราน่าจะใช้แต่แสงแหละนะผมเลยรีวิวแต่แสงให้ดูแล้วกัน โอ้โหมะนาวอ่ะ เออเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง โอเค เออแต่ผมชอบชอบ ชอบปืนกลลมอ่ะ ชอบจริงอะนะจริงจังไงนะ ไหนยิงไปเลยอีกทีดิ ดึงดึงดึง <laughs> เอาเรื่องว่ะ เออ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 โอเค อ่ะโอเค วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ วันนี้เป็นการรีวิวแบบสั้นๆนะ ก็เป็นกิจกรรมใหม่นะ ก็เพื่อนๆก็ไปทำดูเกมแจกของนะ ก็ไปรับกันซะหน่อยนะฮะ ประมาณนี้ แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ